หากคุณเป็นคนหนึ่งครับซึ่ง ประเมินตัวเองต่ำเกินไปด้อยค่าตัวเองไม่มีจุดมุ่งหมาย ไม่สามารถที่พัฒนาตัวเองไปได้ครับหนังสือเล่มนี้อาจจะเป็นหนังสือที่พาคุณไป สู่อีกโลกสวัสดีครับผมแรมจากช่อง RamRam Go เพราะชีวิตดีเริ่มจากการแบ่งปันครับผมหยิบหนังสือ คิดใหญ่ไม่คิดเล็กของ The Magic of Thinking Big ของคุณ David J.Schwartz นะครับหนังสือเล่มนี้ถูกปีพิมพ์มาตั้งแต่ หนึ่งเก้าห้าเก้า นะครับผ่านมาแล้ว หกสิบเจ็ด ปีนะครับ ก็มีสามเรื่องด้วยกันที่อยากจะแนะนำนะครับ หนึ่ง มองตัวเองไม่ใช่ตามที่คุณเป็นอยู่แต่ตามที่คุณสามารถที่จะเป็นได้ ลองหาเวลาสักสิบนาทีเงียบๆนะครับแล้วก็ เริ่มทดลองทำสิ่งเล็กๆมากๆนะครับยกตัวอย่างเช่นการพูดขอบคุณทุกครั้งนะครับ หรืออาจจะเป็นการไปรับบริการร้านอาหารนะครับถ้าเขามาเสิร์ฟเราก็อาจจะพูดว่าขอบคุณครับนะครับก็เป็นสิ่งเล็กๆซึ่ง นำไปผลสู่เรื่องใหญ่ได้นะสอง คิดให้ถูกต้องต่อคนอื่น ตรงนี้ครับผู้เขียนต้องการที่จะสื่อว่าความสำเร็จของเราเนี่ยมาจากการสนับสนุนของคนอื่นก็สิ่งที่จะทำให้ เราคิดถูกต่อคนอื่นเสมอก็คือการกล่าวชมเชยกล่าวคำขอบคุณนะครับต่อต่อหน้าคนจำนวนมากนะครับสาม สี่ข้ออ้างยอดนิยมสุขภาพความฉลาดอายุโชคชะตาก็เป็นสี่ข้ออ้างยอดนิยมนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและขอบใจมากครับสวัสดีครับ